ผมเป็นคนทานกาแฟในทุกวัน กาแฟที่ผมทานเนี่ยเป็นกาแฟแบบ three in one อาพอผมทานมาทานไปวันหนึ่งผมไปเจอข่าวกาแฟ three in one เนี่ยมีไขมันทรานส์ครับ แล้วก็ไม่ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ พอผมไปตรวจสุขภาพไขมันกับน้ำตาลเนี่ยผมเนี่ยปริ่มๆเลยครับ ผมก็เลยหยุดดื่มครับ หันมาทานกาแฟดำแทน แต่กาแฟดำที่ผมทานเนี่ยรสชาติก็ไม่อร่อย ก็เลยหันไปมองกาแฟสดแทน แต่กาแฟสดที่ผมทานเนี่ยผมดื่มวันละหลายแก้ว หมดเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาท ผมก็เลยลองซื้อกาแฟมาชงทานเอง รสชาติก็ไม่อร่อยครับทิ้งไปหลายแก้วครับจนกระทั่งครับมาเจอกาแฟ Morning Me Coffee ครับที่เขาแถมเครื่องชงกาแฟกับสูตรชงกาแฟโดยเชฟนะครับผมก็เลยตัดสินใจสั่งมาลองดูครับปรากฏว่าชงตามสูตรตั้งแต่แก้วแรกอร่อยเลยครับจนทุกวันนี้ผมชงตามสูตรทุกๆวันแต่เขาก็มีสูตรใหม่ๆมาให้ด้วย ผมเนี่ยถูกใจเลยครับ
ปกตินะคะคือก่อนไปทำงานนะคะ ตอนเช้าก็คือจะซื้อกาแฟสดมาดื่มเองนะคะ แต่ว่าคือซื้อบ่อยๆ แก้วเป็นร้อยๆเนี่ยคือสิ้นเดือนเนี่ยหมดเป็นหมื่นเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนจากการซื้อกาแฟมาเป็นการชงกาแฟเองพอเข้าไป search อินเทอร์เน็ตอะค่ะ เครื่องชงกาแฟนี่ก็คือเป็นหลักหมื่นเหมือนกัน ก็เลยไปเจอโฆษณาอันนึงของ Morning Me Coffee เห็นว่าตลกดี ลองสั่งของเขาเข้ามาดู คือซื้อกาแฟเนี่ยแถมเครื่องชงกาแฟแล้วก็พร้อมกับคอร์สสอนการชงกาแฟด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าสูตรของเขาแต่ละสูตรนี่คือเด็ดมากนะคะ อร่อย กาแฟของเขาเนี่ยอร่อยหอมนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยแถมชงง่าย คือถ้าชงไม่เป็นก็ชงได้นะคะ แนะนำเจ้านี้เลยค่ะ
ปกติเนี่ยครับผมจะเป็นคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะดื่มเป็นกาแฟซองสำเร็จรูป กาแฟซองสำเร็จรูปเนี่ยเมื่อก่อนที่ผมดื่มเนี่ยครับบางยี่ห้อเนี่ยมันไม่เข้มครับไม่หอมมันจืดบางบางทีชงหลายๆช้อนก็ยังจืดอยู่ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้เป็นกาแฟเมล็ดที่มีขายตามท้องตลาดนะครับทานดู ปรากฏว่าในตอนที่ผมลองเนี่ยรสชาติบางเจ้าเนี่ยมันก็เข้มเกินไปกลิ่นก็ไม่หอมครับเปรี้ยวเกินไปจนผมเนี่ยจะเลิกทานแล้วครับจนได้มาเจอโฆษณาของ Morning Me Coffee เนี่ยครับเห็นเขาว่าเป็นกาแฟคัดพิเศษจากตำบลเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่ครับผมก็เลยลองสั่งมาทานดู ปรากฏว่าตอนแรกที่ผมได้ลองชงเนี่ยถูกใจคอกาแฟอย่างผมมากเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีคอร์สให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สูตรให้ผมได้ลองมาชงดู ชงกินทุกวันได้ไม่เบื่อเลยครับถูกใจคอกาแฟเลยนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยหอมมากครับแนะนำเลยครับ